คำพูดที่ทรงพลังและสามารถทำให้เราร่ำรวยได้นั่นก็คือ แทนที่เราจะใช้คำว่าฉันควรจะ ให้ใช้คำว่าฉันต้องมีสิ่งนี้ เพราะการที่เราใช้คำว่าควรจะเป็นการยอมรับว่าตอนนี้เราไม่มี มันเหมือนการที่เราเนี่ยโปรแกรมตัวเองซ้ำๆว่าฉันไม่มีแต่ฉันควรจะมี แต่ถ้าเราใช้คำว่าต้องมี มันคือการประกาศเป้าหมาย ประกาศเจตจำนงว่าฉันต้องมีมัน มันเฉพาะเจาะจง ตอนนั้นที่ตุ๊กตาประกาศเจตจำนงเนี่ยต้นปี 2020 ตุ๊กตาเพิ่งผ่าน YouTube ต้องบอกว่าเป็นช่วงวิกฤตของชีวิตและชีวิตเป็นศูนย์ค่ะ แต่เลือกที่จะประกาศอย่างชัดเจนว่าฉันต้องมี ตุ๊กตาจำได้เลยว่าไปเดินห้างสรรพสินค้าเมื่อตอนต้นปี 2020 แล้วไปเจอรถ BM รุ่นนี้ เกิดความชอบขึ้นมา จึงประกาศเจตจำนงกับตัวเองว่า ฉันต้องมีรถ BM สีดำรุ่นนี้ภายในกลางปี 2021 สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ตุ๊กตาได้ตามนั้น และได้เร็วกว่า 1 เดือนด้วย ประกาศด้วยความเชื่อที่ไม่สนใจว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะเป็นยังไง แต่พวกเรารู้ไหมคะว่าการที่เราเนี่ยใช้คำพูดที่ทรงพลังสั่งตัวเอง เป็นเจตจำนงที่ทรงพลังและจะทำให้เราร่ำรวยได้ วิธีการนี้ตุ๊กตาได้จากแอนโทนี โรบินค่ะ ตุ๊กตาทำตามคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นและเกินคาดด้วย ถ้าวันนี้คุณปรารถนาที่จะให้จิตใต้สำนึกของคุณมีกำลังและทรงพลัง วันนี้ตุ๊กตามีคอร์สเรียน 90 วัน คอร์สเร่งรัดเพื่อความสำเร็จ เน้นการใช้พลังจิตใต้สำนึก และพวกเราจะมีผลลัพธ์แบบที่ตุ๊กตา ตอนนี้ราคาพิเศษสำหรับพวกเราทุกคนอีกราคาปกติ 9,900 สอบถามรายละเอียดการเรียนต่างๆ ที่ LINE แอดโค้ชตุ๊กตา แล้วพบเจอกันในคอร์สค่ะ คุณไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป คุณสามารถสร้างความรวยได้จากการตั้งรหัสให้กับจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ค่ะ